ผมโตมาในประเทศไทยช่วงอายุ 30 กว่าปีที่ผ่านมา มันมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันตลอด ก็คือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรขึ้น คนมักจะโทษเกมตลอดเวลา เกมจะถูกมองว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุของเหตุการณ์นั้นๆ ผู้สื่อข่าวมักจะตั้งคำถามว่าผู้ก่อเหตุติดเกมใช่ไหมคะ อย่างเหตุการณ์ล่าสุดผมนั่งดูข่าว ทางตำรวจบอกว่าเกิดขึ้นจากหลายๆปัจจัย ทางผู้ก่อเหตุมีปัญหาด้านสุขภาพจิต นักข่าวก็ถามกลับมาว่าเพราะติดเกมใช่ไหมคะเพราะเกมใช่ไหมคะ เอาจริงๆไม่ใช่แค่นักข่าว พอมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คอมเมนต์เรื่องเกมมันจะต้องมาก่อนเลย เห็นหลายครั้งแล้ว จริงๆ ถ้าเกิดจะมีเรื่องที่น่าดีใจก็คือ เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระมัดระวังในการตอบคำถามสื่อมากขึ้น หรือคนในเน็ตก็เริ่มออกมาเถียงกันอย่างมีอารยธรรมมากขึ้น ในทวิตหรือว่าใน X ก็มีแฮชแท็กอย่างอย่าโทษเกมติดเทรนด์ขึ้นมา คนวงการเกมมีปากเสียงมากขึ้น แล้วก็มี detail ในข่าวหลาย ๆ อย่างทำให้เรื่องเกมเนี่ยมันซาลง แต่เรื่องการโทษเกมมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดครับ ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อน ก็เลยใช้โอกาสนี้ในการทำคลิปขึ้นมา แล้วก็ไม่แน่นะครับ คุณฟังผมแล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่ชอบใจก็ได้ เพราะงั้นถือว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัว ใครเห็นไม่ตรงกัน คอมเมนต์คุยกันได้ วันนี้ผมมาพูดเรื่องนี้แบบจริงจังหน่อย ต้องบอกครับว่าตั้งแต่เด็กผมมองว่าประเทศเรามันแปลกมากๆ ไม่รู้ใครเคยคิดเหมือนกันไหมนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่เกม สื่อบันเทิงจะต้องมีสักอันหนึ่งที่กลายเป็นแพะรับบาป ในพฤติกรรมที่ดูจะเป็นความผิดของสังคม มันจะต้องมอมเมาเยาวชน มันจะต้องชี้ทางคนไปในทางที่ผิด สื่อบันเทิงแม่งเลวจริงๆ อย่างกับเกมเนี่ย มันคือเรื่องของความรุนแรงครับทำให้คนมัวเมายาเสพติด จนเสียการเสียงาน เสียการเรียน ละครก็จะเป็นความรุนแรงของสังคมในเรื่องเพศ เรื่องพฤติกรรมการแสดงออก การติดดาราติดนักร้องจนไม่ลืมหูลืมตา กลายเป็นติ่ง เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับ มีหลายอย่างครับ ไม่ใช่อย่างเดียว นิยายหรือว่าการ์ตูน การ์ตูนวายการ์ตูนธรรมดาเนี่ยก็จะมีช่วงหนึ่งที่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด จะมีสำนักพิมพ์บางสำนักพิมพ์ หรือว่าบางแพลตฟอร์ม ออกมาแสดงถึงความไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจน ที่จะวางขาย สมัยก่อนมีรายการรายการหนึ่งด้วยซ้ำเอาไปจับแพะชนแกะ จนกลายเป็นว่ามันคือสื่อลามกอนาจารที่มอมเมาเยาวชน คือจะต้องโดนอะไรสักอย่างแหละครับหนีไม่รอด ทุกวันนี้ทุกอย่างที่ผมพูดมามันก็ยังไม่ใช่ของดีในสายตาผู้ใหญ่ แต่ก็ยังดีที่มีหลาย ๆ คนพยายามทำความเข้าใจกับมันครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กโตขึ้นมาแล้วมีกำลังซื้อ คนที่ถูกมองว่าแย่ พร้อมที่จะสเปนเงินมันก็เลยดูดีขึ้นมั้ง มันแปลกตรงที่ว่า ยิ่งสื่อบันเทิงเหล่านี้เนี่ยยิ่งส่งเสริมและให้อิสระ ยิ่งเปิดกว้างเท่าไหร่ มันยิ่งดีในทุกๆแง่โดยเฉพาะความคิดและเศรษฐกิจ แต่มันกลับถูกอะไรบางอย่างกดไว้ ไอ้นี่ไม่ดีไอ้นั่นไม่ผ่าน มันมอมเมาเยาวชน มันทำให้เยาวชนของเรากลายเป็นเด็กแย่ๆหัวรุนแรง ไม่ว่าจะสื่ออะไรก็ตามครับ ละครหนังเกม นิยาย แต่ถ้าเกิดในความคิดผมนะ ถ้าเกิดถามผมเลยเนี่ย มันแย่อย่างนั้นจริงไหม ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามีส่วนว่ะ อ้าว <laughs> อย่าเพิ่งทัวร์ลง ลองฟังก่อน คืองี้ครับ เกมมีเป็นพันเป็นหมื่นเกม เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเยอะแยะมันเลี่ยงไม่ได้ครับ ที่จะทำให้เกิดทัศนคติที่ผิดๆความเข้าใจผิดในสังคม เชื่อว่าคนเคยดูหรือเคยอ่านหรือเคยเล่น ต้องมีเรื่องที่เคยด่าเหมือนกัน สื่อเหล่านี้เนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจให้ก็จริง แต่มันก็สร้างแรงจูงใจ หรือสร้างอะไรติดตาในเรื่องร้ายๆเหมือนกัน พฤติกรรมเลียนแบบมันต้องมีอยู่แล้วครับ หลายๆคนต้องมีคนที่ซึมซับความรุนแรง เอาไปแชร์หรือว่าจำไปใช้ในทางที่ผิดๆ เพราะไม่ใช่ทุกอย่างจะขาวสะอาดหมด แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นครับ เพราะมันคือความหลากหลาย สิ่งที่ผมมองก็คือ มันเป็นเรื่องหลาย ๆ อย่างรวมกัน อาจจะเป็นเรื่องครอบครัว คนรอบตัว สังคม ผู้ปกครอง หรือแม้แต่ประสบการณ์ที่จะสอนให้เราคิดวิเคราะห์แยกแยะทำให้เราเข้าถึงสื่อเหล่านี้ โดยไม่ทำตามที่หลาย ๆ คนกล่าวหา ของพวกนี้เนี่ยมีอายุแนะนำนะครับ มีการจัดเรทที่ผมจะสื่อคือ สื่อมันก็มีส่วนอยู่บ้างแหละ ความรุนแรงหรือว่าทัศนคติต่าง ๆ เนี่ย มันถ่ายทอดมาสู่คนเสพได้จริง ๆ แต่ว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นประเด็นสำคัญ มันไม่มีทางที่จะเป็นต้นเหตุของการก่อเหตุการณ์อะไรต่างๆ เพราะทุกอย่างมันมีสาเหตุหลาย ๆ อย่างมาเกี่ยวข้อง ทั้งสภาพจิตใจคนฟัง ทั้งการคิด สภาพสังคม การเลี้ยงดู มันมีอะไรอีกตั้งมากมาย ไม่งั้นคนดูละครไม่ออกมาตบกันทุกวัน คนเล่น The Sims เนี่ยไม่กลายเป็นฆาตกรโรคจิต หรือคนเล่น Harvest Moon Stardew Valley ไม่ออกไปปลูกผักทำสวนกันทุกคน มันไม่ใช่ครับ กลับกัน อะไรที่มีประโยชน์ เราสามารถเอาไปใช้ได้ด้วยซ้ำ กลับมาเรื่องการโทษเกมดีกว่า จริงๆ ถ้าเรามองย้อนกลับไป เกมก็ไม่ได้ถูกมองว่าดีในสังคมเท่าไหร่อยู่แล้วครับ แต่ว่าเรื่องการโทษเกมเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆ ช่วงปี 51 หรือราว 15 ปีที่แล้ว มันมีข่าวเด็กคนหนึ่งปล้นแท็กซี่ครับ แล้วก็เด็กบอกว่าเลียนแบบมาจากเกมดังอย่าง GTA ตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เกมกลายเป็นแพะของสังคมแบบ Official ครับ เป็นแพะของสังคมจริงๆ ก่อนหน้านั้นคนไม่ได้มองว่าเกมดีเท่าไหร่อยู่แล้วครับ แล้วพวกคุณที่ชอบเกมก็ไม่ได้มีโซเชียลมีเดียหรือมีปากเสียงพอที่จะออกมาปกป้องเกมได้เหมือนตอนนี้ อาจจะมีเว็บบอร์ดไว้คุยกันเอง แต่ไม่มีทางที่พี่หนุ่มจะมาทำรายการโหนกระแสเรื่องเกมอะสื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตอนนั้นคือทีวีกับหนังสือพิมพ์ แล้วพอเจออะไรแบบนี้เข้าไป บอกเลยครับว่าดิ่งหวบ โดยเฉพาะเกมที่มีปืนเนี่ย แม่งกลายเป็นปีศาจคิดดูผมจะเล่น GTA ต้องแอบพ่อแม่เล่น ไม่งั้นก็จะกลายเป็นคนหัวรุนแรง กลายเป็นเด็กที่เลวมากๆ มันมีการจำกัดนู่นนี่แบนนู่นแบนนี่ ซึ่งอย่างที่บอกไป เรื่องทั้งหมดมันอาจจะมีเกมเป็นแรงขับเคลื่อน GTA มันมีความรุนแรงอยู่ก็จริง แต่มันไม่มีทางเกิดเพราะเกมเพียงอย่างเดียวแน่นอน โดยเฉพาะคำพูดของเด็กที่ถูกพูดออกมา แล้วเอาไปประโคมข่าวใหญ่ โดยที่จนถึงตอนนี้เนี่ย ผมไม่ได้ตามข่าว ผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีสาเหตุอื่น ๆ หรือเปล่า เรื่องมันเป็นยังไง เพราะภาพจำของเรื่องนี้คือเกมมันชั่ว คนเลือกที่จะเชื่ออย่างนั้น เพราะว่ามันง่ายดี ใครจะอยากโทษสังคมรอบๆตัวใช่ไหมครับ มันดูละเอียดอ่อนและไม่ใช่คอนเซปต์ที่คนสมัยนั้นจะสนใจเท่าไหร่ โทษอะไรที่มันออกมาเถียงไม่ได้ดีกว่าครับ ง่ายดี ไม่นับว่ามันอาจจะมีความจริงปนอยู่ก็ได้ แต่ที่แน่ๆมันได้ engagement แน่นอนโทษเกมเนี่ย แล้วเรื่องพวกนี้มันก็เกิดขึ้นแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ทุกครั้งที่มีความรุนแรง มีปืน มีคนแต่งตัวถือปืนคำว่าเกมอีกไหมเนี่ยมันจะลอยมาก่อนเลย คนไม่ได้เล่นเกมก็จะถามว่าเกมอีกแล้วใช่ไหม คนที่เล่นเกมแล้วดูข่าว หรือคนแบบผมก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวมึงก็โทษเกมอีก มันก็วนๆไปอย่างนี้แหละครับ ข่าวพวกนี้มันเกิดขึ้นหลายครั้ง มันทำให้เกมกลายเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงเป็นอันดับแรก ซึ่งจริงๆจะคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ผิด เวลาเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรสักอย่าง ไม่แปลกที่เราจะต้องเชื่อมโยงหาสาเหตุ แต่เราไม่รู้ไงครับว่าความจริงเรื่องราวมันคืออะไร เราคิดแค่ว่ามันอาจจะเกี่ยวมันอาจจะจริง แต่มันก็แค่อาจจะต่อให้สิ่งที่พูดออกมาจากตัวผู้ก่อเหตุ เราจะรู้ได้ไงครับว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่เข้าท่าเอาซะเลยครับ ที่จะออกมาโทษอะไรสักอย่าง ในทันทีที่เราเห็นข่าว ไม่ใช่แค่กับเกมครับ แต่ต้องยอมรับว่าเกมมันเป็นแพะที่ง่าย มันอยู่มานานและเป็นแพะตัวใหญ่ ไม่นับว่าเกมที่มีปืน มีการยิงกัน มันเข้าถึงง่าย สมัยก่อนอาจจะต้องมีคอมมีคอนโซล แต่สมัยนี้เนี่ยเล่นในมือถือเอา มันทำให้ผมคิดครับว่าหลาย ๆ ครั้ง เวลาเกิดเหตุเลวร้าย เหตุร้ายแรง สังคมต้องการหาอะไรบางอย่างที่ผิดที่สุดเพื่อเอามาเป็นแพะรับบาป แล้วก็มองข้ามสิ่งอื่น ๆ ไปหมดเลย แล้วถ้าไม่ใช่เกมเนี่ย มันก็ยังเป็นอย่างอื่นอยู่ดีครับ เป็นเพราะละคร เป็นเพราะนิยาย เป็นเพราะการ์ตูน มันเหมือนมองโลกขาวกับดำ เมื่อมีสิ่งที่ผิดที่สุดแล้วเนี่ย เป็นสีดำแล้ว อย่างอื่นแม่งผิดน้อยลง เหมือนเรามองหาสาเหตุสาเหตุเดียว ทั้งที่คำตอบมันมีหลายสาเหตุ เราอาจจะมองแต่สีดำ มองหาสีขาวโดยลืมไปว่าโลกมันยังมีสีเทาอยู่ และที่ทำคลิปนี้เนี่ย เพราะว่าอยากให้ทุกคน เสพข่าวกันอย่างมีสติครับ ไม่ใช่แค่เสพเอามัน ต้องมีสติกับทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้น ถึงจะเอาตัวรอดในประเทศนี้ได้ เอาเป็นว่าคิดยังไงกับการโทษเกมในสังคม คิดยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับ มาแชร์มุมมองกัน เพราะยังไงการโทษเกมไม่มีทางหายไปจากสังคมแน่นอน แล้วคุณคิดว่าสังคมของคนเล่นเกมเนี่ย ควรจะรับมือยังไง คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ